击溃命运的诅咒，让故事破晓。
ลมปราณของมันหนักหน่วง ลึกล้ำ ราวกับถูกกดอยู่ใต้มหาสมุทรลึก ตำแหน่งที่ตรีศูลนี้เสียบไว้คือใจกลางของทั้งภูผาเทพสมุทร ทั่วทั้งภูเขามีอยู่เพื่อมันเท่านั้น ร้อนมาก ร้อนเหมือนลาวาเลย หัดหยกนิลไร้ผลแล้ว ดูท่าตรีศูลเทพสมุทรคงอยากให้ข้าใช้พลังของตัวเอง เจ็บมาก ราวกับจิตวิญญาณจะถูกแผดเผา อดทนไว้ ปล่อยมือไม่ได้ หากปล่อยมือตอนนี้ ไม่งั้นก็ไม่มีสิทธิ์จับอาวุธเทพได้อีกตลอดกาล ร้อนมากขึ้นทุกที อุณหภูมิที่สูงแผ่กระจายไม่หยุดร่างกายสองขั้วของข้าไม่อาจต้านทานได้ แม้แต่จิตวิญญาณก็จะถูกแผดเผาจนสิ้น
เก้าสมบัติเลื่องชื่อ